หัวหมูขายยังไงอะ
หมูพะโล้ครับ ขีดละ25หูขีดละ30 350จ้า ใช้วันไหนครับ
ลูกค้าจะใช้วันไหนโทรมาสั่งล่วงหน้าได้นะคะ
มึงเอาเลยเหรอ สับไหมครับ สับไหม
ดูนุ่มมากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด
รสเด็ดจัดจ้านพี่ใหม่ทุกวัน
จัดจ้านเลยนะ ทำใหม่ทุกวันนะเพื่อน
ใช่ พรุ่งนี้โอเคครับพี่ โอเคได้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดวัดตะพานนะคะ หรือซอยศรีวานิชค่ะลิศพามาร้านเป็ดพะโล้นะคะ น้องคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ครับ
ขายยังไงอะคะ
ตัว350ครับ ครึ่งตัว180บาท
ครึ่งตัว180
ใช่
อันนี้ช่วงใกล้ตรุษจีนแล้วก็สามารถสั่งไปไหว้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ รับสั่งหัวหมูไหว้ไก่ต้ม
ของไหว้นี่สั่งได้หมดเลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
หัวหมูไหว้ไก่ต้มนะคะ เป็ดไก่พะโล้มีหมดนะคะ อันนี้คือเขาสั่งเอาไว้ แล้วกระดูกออกให้เสร็จเลย
เลาะกระดูกครับ
ปกติก็ขายอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าไม่ใช่เทศกาล
ขายทุกวันครับ ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่ตลาดวัดตะพานนะคะ
ใช่
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ตั้งร้าน6 โมงครับถึง10 โมง
บางวันก็หมดก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เพื่อนๆนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ดูนุ่มมากเลยอ่ะ อันนี้ครึ่งตัว ครึ่งตัวใช่ไหมคะอันนี้ เพื่อนๆคะอันนี้ มีทุกเทศกาลนะคะขายทุกวัน ร้านนี้เดินเข้ามาจากปากซอยนะคะศรีวานิชหรือว่าวัดตะพาน เดินเข้ามาประมาณ100 เมตรอยู่ขวามือค่ะเพื่อนๆเป็นตลาดเช้านะคะ
สงสัยไปโดนดอกไหนมาไม่รู้นั่นน่ะ
ช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ คนก็จะสั่งไปไหว้ โครง ถือไหวไหม <laughs>
ครับ <laughs>
น้องคะถ้ามีใครอยากจะโทรสั่งนี่เบอร์โทรอะไรอะคะ
098-856-4310 ครับ
098 856
856-4310
856 นะคะ
ครับ
4310 นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดอยากสั่งของไหว้เป็ดพะโล้ไก่นะคะ ร้านนี้ทุกเทศกาลทุกวันด้วย
ใช่ครับ ขายทุกวัน
ถ้าอยากกินนะคะก็มาได้นะคะ แวะมาได้
ว่าเอาถุงใส่เป็ดตัวนึง เอาถุงมา ไปข้างในอย่างนี้แหละ ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านเป็ดพะโล้ตลาดวัดตะพานไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ น้องคะขอบคุณมากนะคะเสร็จแล้วค่ะยุ่งนะคะ
อันนี้ครับ
ไม่ได้เหรอ
เอา190
180
เอามา180
ได้ไหม
ได้เลย
อ๋อสวยๆให้นะ
เหลือแค่2ตัวนี่แหละเจ๊
โอเคไม่มีปัญหา
โหน่ากินจังเลยอ่ะดูนุ่มมากค่ะ เป็ดพะโล้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
เพื่อนๆ7 โมงนะคะยัง7 โมงเป็ดพะโล้หมดแล้วนะคือถ้าอยากทานหรือว่าอยากได้เนี่ยก็โทรมาสั่งล่วงหน้าจะดีกว่าใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ตัวไก่มีตัวหนึ่งนะ ไก่ไก่ เดี๋ยวจะหามือถือ
สองตัวเปล่า
ตัวเดียว